คนไทยน้ำใจประเสริฐ เจอคนที่ตกทุกข์ได้ยากมักจะให้ความช่วยเหลือ ครับสวัสดีเมืองบางบูนกุ๊กลุกคเนียทุกทุกท่านสารแหน่นิวส์นะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะไปสารแหน่เรื่องบ้านเจ้าของท่านผู้ชม เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับ ระหว่างผมอยู่กรุงเทพมีข่าวอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ท่านผู้ชมตำบลเดียวกันเลยตำบลหนองย่างทอยท่านผู้ชม เหตุการณ์นี้นะครับเกิดขึ้นมาตั้งแต่นู่นนะครับบ้านกลางนะครับอำเภอศรีเทพตำบลศรีเทพนะครับ ก็มีนะครับ ผู้ขับรถนะครับบรรทุกท่านผู้ชม เออ มาจากทำธุระท่านผู้ชม ไปเจอคนนะครับ เดินตามถนนนะครับ ให้ความช่วยเหลือแล้วก็นะครับเรียกขึ้นรถมานั่งคู่กันเลยท่านผู้ชม เออเผอิญนะครับ ระหว่างทางครับไปจอดแวะบ้านบึงนาจารเมืองเก่าศรีเทพท่านผู้ชมเออจะไปซ่อมโทรศัพท์หรือว่าจะไปซื้อโทรศัพท์ก็ไม่รู้นะครับ ไปสั้นนานนะครับท่านผู้ชมคราวนี้เป็นยังไงคนที่ตกทุกข์ได้ยากเขาเห็นเอ๊ะทำไมมา ขึ้นรถคันนี้ทำไมไม่ไปสักทีขับเองนะท่านผู้ชม เปิดอลอดพูดนะนะครับตำบลหนองยังทอยไปจอดไว้หนาบ้านเจ้าของแล้วก็ย่างไปนอน ไปดูคลิปนี้ออกช่องเจ็ดสีทีวีเพื่อคุณพร้อมกันเชิญครับ
มาถึงเรื่องราวต่อมาเกิดขึ้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะมีเรื่องของคนขับรถบรรทุกกำลังขับรถกลับบ้านเกิดใจดีค่ะระหว่างทางมีคนโบกรถ
อืม
ค่ะ
กลับบ้านด้วยได้ไหมนะก็พากันไปพอ
อ๋อ
ค่ะ
พากันไปปุ๊บคราวนี้เนี่ยคนขับรถบรรทุกขอแวะจอดธุระแป๊บหนึ่งระหว่างที่แวะจอดธุระนั้นปรากฏว่าคนที่โบกรถมาด้วยขโมยรถไปค่ะ
อ๋อ
เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้อะนะ
อืม ทำไมทำกัน
ครับ
พอคนอยากจะทำความดีอยากจะใจดี
แบบนี้
อืม
ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยกลับกลายเป็นผู้เคราะห์ร้ายซะเองผู้ชายเสื้อเขียวคนนี้เป็นผู้ก่อเหตุนะอ่าในมือก็ถือโทรศัพท์มือถืออยู่เดินไปเดินมานะคะจริงๆเนี่ยคือจุดนี้เนี่ยต้องบอกว่าภาพเนี่ยจับภาพได้ชัดเหมือนกันนะชายคนนี้ก็คือผิวคล้ำไว้หนวดใส่เสื้อแขนยาวสีเขียวกางเกงขาสั้นแล้วก็ไม่ใส่รองเท้าจุดนี้ก็คือหน้าร้านขายโทรศัพท์มือถือค่ะจากนั้นเขาเดินไปที่รถบรรทุกของผู้เสียหายนะคะ
ค่ะ
ไปแล้วนะคะภาพเมื่อสักครู่นี้คือรถบรรทุกไปแล้วนะคือจากนั้นเนี่ยเดินไปที่รถบรรทุกของผู้เสียหายเปิดประตูขึ้นรถไปแล้วก็สตาร์ทรถขับหลบหนีออกไปเลยเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่บึงนาจารอยู่ที่ศรีเทพเพชรบูรณ์เวลาช่วงเกือบประมาณจะเกือบทุ่มหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็คุณพี่เสื้อส้มเมื่อสักครู่นี้ก็คือเจ้าของรถแหละนะที่เดินออกมาคือเขามาแวะธุระที่ร้านขายโทรศัพท์มือถืออะค่ะอ่าพอเข้าไปธุระใช่ไหมออกมาอีกทีนึงเนี่ยผู้ก่อเหตุก็คือขึ้นรถบรรทุกสตาร์ทรถแล้วก็ออกไปแล้วนั่นหมายถึงอะไรคะกุญแจก็เสียบไว้คารถอย่างนั้นเหรอ
อืม
ถูกไหม
ครับ
เขาก็เนี่ยขับออกไปได้อย่างง่ายดายเลยอะค่ะอ่าแล้วพอสักพักนั่นแหละเจ้าของรถก็เดินออกมาไม่เจอรถแล้วต่อมาค่ะทางตำรวจสภ.ศรีเทพนะออกตามล่าตัวคนก่อเหตุทันทีก่อนไปพบรถบรรทุกค่ะคันที่ถูกขโมยเนี่ยจอดอยู่ที่แยกหนองย่างทอยอ่าตำบลหนองย่างทอยอยู่ที่ศรีเทพเนี่ยนะคะแต่ว่าไม่พบคนก่อเหตุนะพบแต่รถ ตำรวจจึงสืบหากระทั่งจับคนก่อเหตุได้ในบ้านพักซึ่งก็ไม่ไกลไม่ไกลจากจุดพบรถบรรทุกของผู้เสียหาย
ค่ะ
ผู้ก่อเหตุบอกว่าตอนแรกเนี่ยก็ตั้งใจขอโบกรถแหละโบกขึ้นรถบรรทุกคันดังกล่าวจากสี่แยกไฟแดงศรีเทพขอติดรถกลับบ้านด้วยเพื่อที่จะกลับบ้านที่ตำบลหนองย่างทอยเนี่ยนะคะ เมื่อขับรถมาถึงบ้านบึงนาจารเจ้าของรถบรรทุกค่ะจอดรถแล้วก็ลงไปร้านโทรศัพท์แล้วก็หายไปนานไง
อืม อ่าแล้วยังไงแล้วยังไงคุณพี่
คือเขารู้สึกว่าทำไมไม่ยอมกลับมาสักทีก็เลยขับรถบรรทุกกลับบ้านเอง
โอ้โห
แค่รู้สึกอยากกลับบ้าน
โอ้โห
เขาว่าอย่างนี้นะ
ได้เหรอคะ
แล้วแล้วอย่างนั้นด้วยนะ
เออ
เออค่ะ
จากนั้นก็จอดรถเสร็จแล้วก็เข้าบ้านไปนอนไงก็ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้ขโมยค่ะ
โอ้
อ๋อค่ะค่ะ
เขาบอกไม่มาส่งมนเลยขับมา แต่มาถึงผมก็จอดปุ๊บผมก็เข้าบ้านนอน
แล้วมึงไม่เอารถไปไว้บ้าน หึมึงจอดเลยตรงนี้เขาเลยเห็นเนี่ย
เอา ก็มันเห็นไงจุดกว้างไง
ก็นั่นแน่มึงไม่
แล้วผมไม่ได้ลักขโมยไง
อ๋อ
ถ้าลักไม่เห็น
เป็นจังใดล่ะครับท่านผู้ชมเขาบอกว่าเขาไม่ได้ขโมยแค่เขาขับมาจอดหน้าบ้านเขานะครับจอดแล้วก็เข้าไปนอนหลับปุ้ยนะครับตำรวจคุณมาจับเขาข้อหาอะไรเนี่ย <laughs> มาจับข้อหาอะไรอยากให้ท่านที่เรียนรู้กฎหมายนะครับบอกคนที่ไม่รู้กฎหมายด้วยนะครับว่ากรณีแบบไอ้หมอเนี่ยนะครับที่อยู่หนองยางทอยเนี่ยนะครับทำแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับมีความผิดหรือเปล่านะครับฉะนั้นนะครับคนไทยเข้าใจนะครับคนไทยนี่เห็นคนที่เดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากนะครับมักให้ความช่วยเหลือนะครับเนาะแดดร้อนๆเนี่ยโอ้ยเห็นเขาเนี่ยเดินตากแดดตากอะไรเนี่ยเรียกขึ้นรถนะครับถ้าเรียกขึ้นนะครับเชิญด้านหลังนะครับแล้วก็อย่าให้มาด้านหน้าเราไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นยังไงมาจากไหนนะครับเขามีอาวุธหรือเปล่าถ้าเขามีอาวุธนะครับเขาสามารถปล้นรถเราได้หรือจี้ทำร้ายร่างกายนะครับคุณอาจจะไม่ เสียชีวิตตรงนั้นอาจจะแย่ง ยื้อฉุดกระชากนะครับพวงมาลัยหักลงถนนดับแนวเลยสองคนเผลอๆมันไม่ดับแนวเราดับแนวนะครับท่านผู้ชมอันนี้นะครับเตือนกัน นะครับ ฟังกันนะครับนิดนึงเข้าใจแหละนะครับเนาะว่าคนไทยน้ำใจดีนะครับเนาะผมก็เคยเจอตามที่ผมเคยเห็นนะครับ ตามที่ผมเคยนำเสนอในช่องผมถ้าใครติดตามช่องผมก็จะรู้นะครับว่านะครับผมเนี่ยนะครับไม่ให้ความช่วยเหลือใครมักง่ายท่านผู้ชมนะก็จะเห็นนะครับบางคนก็เป็นคนดีน้องคนนั้นนะครับที่ให้ผมนะครับเอา รถไปส่งเขานะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นยามตอนสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วเขาผมไม่รู้จักเขาแต่ว่าเขาน่ะบอกว่าเป็นคนในหมู่บ้านของผมนะครับผมก็ยังไม่ไปนะครับผมก็ถ่ายคลิปไว้แต่ว่าไม่มีเจตนานะครับที่จะไปทำให้เขาเสียหายนะครับซึ่งอยากจะสื่อให้คนรู้ว่ากรณีอย่างนี้ยามดึกๆดื่นๆเนี่ยให้เราไปส่งเนี่ยเราไม่ไปแน่นอนนะครับมันเป็นเวลาดึกแล้วท่านผู้ชมถ้าเป็นกลางวันก็พอจะไปได้อยู่นะครับนี่สามสี่ทุ่มบ้านนอกของเราก็นอนหลับพักผ่อนกันแล้วนะครับเนาะแล้วนะครับ กรณีหลายๆอย่างนะครับที่มันเกิดขึ้น ถ้าติดตามข่าวเรื่องราวข่าวหลายๆข่าวก็จะรู้นะครับบางทีมันก็แกล้งนะครับแกล้งเป็นคน ไม่สบายบ้างรถล้มบ้างนะครับเอารถเก่าๆมาทับร่างตัวเองนะครับแล้วก็พวกเราก็ขับรถไปเจออุ้ยอันนี้เจอประสบอุบัติเหตุนี่มาให้ความช่วยเหลือท่านผู้ชมช่วยเหลือพอถ่ายคลิปด้วยนะครับเออโชว์นะครับว่าตัวเองเนี่ยให้การช่วยเหลือ บุคคลที่ได้รับอุบัติเหตุประสบอุบัติเหตุนะครับเนาะถ่ายคลิปอย่างดีเลยนะครับกำลังจะไปช่วยเหลือมันนะครับมันยกรถขึ้นเลยตัวมันวิ่งออกไปนะครับรถเราก็สตาร์ทไว้อยู่ใช่ไหมมันขับปู้ขโมยรถไปเลยนะครับอันนี้ให้ระมัดระวังนะครับอย่าใจอ่อนเป็นเด็ดขาดอย่าชะล่าใจนะครับเนาะถ้านะครับ มันเหลือบ่ากว่าแรงจริงๆนะครับเนาะเรียกตำรวจนะครับเรียกหน่วยกู้ภัยหน่วยกู้ชีพนะครับมาดูซิเนี่ยเนี่ยเขาไปไม่ได้เขาไม่สามารถเดินทางไปไหนได้อย่าไปช่วยด้วยตัวของท่านเองไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือกลางคืนนะครับอันนี้นะครับไม่ได้ ว่าจะไปใส่ร้ายคนที่ไม่มันด้อยกว่าเรานะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับเขาอาจจะเป็นอย่างกรณีแบบนี้เห็นไหมนะครับแทนที่นะครับตัวเองจะไม่ลำบากนะครับท่านผู้ชมนะช่วยเหลือเขาลงไปซื้อโทรศัพท์ใช่ไหมหรือไปซ่อมโทรศัพท์ร้านโทรศัพท์อยู่บ้านบึงนาจารนะมันขับรถหนีเปิดอลอดศรีสะเกษเลยนะต้องไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแล้วก็เสียเวลาเวลาแล้วก็จะไปเอาความเขายังไงก็ไม่รู้นะครับเนื่องจากเจ้าตัวเขาไม่มีเจตนานะครับที่จะไปลักแค่เขาขับรถมาบ้านเขาแล้วก็จอดถ้าลักเนี่ยนะครับลักขโมยเนี่ยเขาเอาไปที่อื่นไปเขมรไปลาวแล้วนะครับแต่ว่าคนนี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่ได้ลักไม่ได้ลักขโมยนะครับเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวเป็นข่าวเป็นข่าวที่เกิดขึ้นสำหรับวันนี้นะครับหากท่านผู้ชมชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรนะครับเนาะคอมเมนต์มาใต้คลิปหากเห็นคลิปนี้ว่ามันดีมีประโยชน์อยากจะให้สังคมชาวไทยรับรู้ช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปให้เขาเห็นกันหลายๆคนสวัสดีครับ สวัสดีนะนาน